การ overtrade นั้นนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เทรดเดอร์หลายต่อหลายคนเลยนะครับเจ๊งมานักต่อนักแล้วนะครับและถ้าคุณอยากรู้นะครับว่าการ overtrade นั้นคืออะไรนะครับไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการการเงินวันละคำนะครับผมเอ็มจิรยุทธจิรพัฒน์ครับ และคำศัพท์ที่เราจะมาเรียนรู้กันใน อี พี นี้นั่นก็คือคำว่า overtrade ครับซึ่งคำว่า overtrade นะครับหมายถึงการซื้อขายที่มากจนเกินตัวนะครับหรือเป็นการเปิดออเดอร์ด้วยขนาดล็อตที่ใหญ่จนเกินไปนะครับซึ่งเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้พอร์ตลงทุนของเราเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าการ overtrade นั้นนะครับเป็นการซื้อขายที่มากจนเกินตัวนะครับเพื่อหวังที่จะทำกำไรครั้งละมากๆนั่นเองครับและการเทรดด้วยขนาดล็อตที่ใหญ่ขึ้นนั้นนะครับก็จะส่งผลให้การเคลื่อนที่ของราคาต่อหนึ่ง pip นั้นนะครับเป็นจำนวนเงินที่สูงมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งจริงอยู่นะครับว่าถ้าหากว่าเราทำการ overtrade นะครับและกราฟราคานั้นเคลื่อนที่ถูกทางนะครับมันก็จะทำให้เรานั้นนะครับได้กำไรอย่างมากมายมหาศาลเลยนั่นเองครับแต่ถ้าหากว่าเรา overtrade แล้วกราฟราคานั้นเคลื่อนที่ผิดทางนะครับก็คงไม่อยากคิดเลยใช่ไหมครับว่าพอร์ตลงทุนของเรานั้นนะครับ จะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนนะครับหรืออาจจะทำให้เรานั้นนะครับล้างพอร์ตเลยก็ได้นะครับดังนั้นนะครับก่อนที่คุณจะทำการ overtrade นั้นนะครับก็อยากให้คุณคิดวิเคราะห์สักนิดก่อนนะครับว่าการที่เรา overtrade นั้นนะครับมันคุ้มที่เราจะเสี่ยงหรือไม่นะครับ ทีนี้นะครับไปดูสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้เทรดเดอร์นะครับตัดสินใจ overtrade กันบ้างดีกว่าครับ ไปดูกันเลยครับและสาเหตุอันดับแรกเลยนะครับนั่นก็คือความโลภครับซึ่งความโลภนี้นะครับทำให้เทรดเดอร์หลายต่อหลายคนเลยนะครับเจ๊งมานักต่อนักแล้วนะครับเพราะว่าความโลภนั้นนะครับจะทำให้เราขาดสตินะครับแล้วก็ซื้อขายที่มากจนเกินตัวนะครับหรือเปิดออเดอร์ด้วยขนาดล็อตที่ใหญ่จนเกินไปนะครับเพราะอยากรวยเร็วๆนะครับและหวังจะทำกำไรอย่างมากมายมหาศาลนะครับจากออเดอร์นั้นๆนั่นเองครับและนี่นะครับก็คือสาเหตุอันดับแรกเลยนะครับที่ทำให้เทรดเดอร์นั้น overtrade นั่นเองครับทีนี้นะครับเราไปดูสาเหตุอันดับที่สองกันเลยดีกว่าครับและสาเหตุอันดับที่สองนะครับนั่นก็คืออารมณ์โกรธนะครับแล้วก็อยากได้เงินคืนเร็วๆนะครับซึ่งเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเลยนะครับกับเทรดเดอร์หลายต่อหลายคนนะครับเพราะว่าการที่เราเทรดและเราขาดทุนบ่อยๆนะครับมันก็จะทำให้เรานั้นเกิดอารมณ์โมโหนะครับหงุดหงิดอยากได้เงินคืนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จึงทำให้เรานะครับขาดสตินะครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำการ overtrade นะครับโดยการเปิดออเดอร์ด้วยขนาดล็อตที่ใหญ่จนเกินไปนะครับหรือทำการซื้อขายที่มากจนเกินตัวนะครับเพราะอยากได้เงินคืนเร็วๆนั่นเองครับแต่หารู้ไหมนะครับว่าการที่เราตัดสินใจ overtrade นั้นนะครับจะทำให้พอร์ตลงทุนของเรานั้นนะครับมีความเสี่ยงมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ ทีนี้นะครับไปดูสาเหตุของการ overtrade ข้อสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับและสาเหตุอันดับสุดท้ายนะครับก็คือระบบมัน overtrade อยู่แล้วนั่นเองครับอย่างเช่นนะครับเทรดเดอร์บางคนนะครับมีทุนค่อนข้างน้อยนะครับจึงทำให้เขานั้นนะครับต้องเปิดออเดอร์ด้วยขนาดหลอตที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำกำไรนะครับซึ่งถือว่าเป็นระบบที่ overtrade อยู่แล้วนะครับเพราะถ้าหากว่าคุณนั้นนะครับทำตามระบบเทรดแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้คุณนั้น overtrade นั่นเองครับและนี่นะครับก็คือสาเหตุของการ overtrade นะครับของเทรดเดอร์หลายต่อหลายคนนะครับที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างมากเลยนะครับเพราะการ overtrade นั้นนะครับจะทำให้พอร์ตลงทุนของเรานั้น มีความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมากเลยนะครับดังนั้นนะครับถ้าหากว่าคุณมีอาการเหล่านี้นะครับหรือมีอารมณ์ที่จะ overtrade นะครับผมก็อยากให้คุณนะครับทำใจให้สงบก่อนนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้นะครับทำยังไงจิตใจของเราก็ไม่สงบนะครับอยากเอาคืนนะครับผมก็อยากให้คุณนะครับปิดโปรแกรมเทรดเลยนะครับหรือปิดมือถือนะครับปิดคอมอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมอะไรก็ได้นะครับที่สามารถทำให้จิตใจของเรานั้นสงบขึ้นนะครับหรือทำให้เราผ่อนคลายนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาเทรดใหม่ก็ได้นั่นเองครับและถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะครับและอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากเราครับขอบคุณครับ